เพลงนี้มีความเป็น Instinct ชัดเจนยังไงบ้าง
ชัดเจนตรงที่ว่ามันมีแค่เราสองคนครับ
คนจะชอบบอกว่าเหมือนแบบใส่แว่นแล้วจะเหมือนโทนี่สปาร์คอะไรเงี้ยอ่าแต่ที่เราโกนเขาแล้วเราก็เป็นสายโอปป้า
โทนี่สตาร์ค ป้า
เป็นโอปป้า โอปป้าปลอม
เปิดใจ Instinct วงร็อกที่เน้นทำเพลงดี แต่ไม่คาดหวังความดัง
ใครบอกไม่คาดหวังวะ โอ้นี่ตัวคาดหวังเลย ความดังเนี่ย
อ่านไม่แล้วอ่านแวบๆนึกว่าวงล็อกที่เน้นทำดีนะ
กู
ไม่ไม่ใช่เราแล้ว เน้นชั่วเลย
กูนี่แหละเน้นความดังเลยเราบอกให้ สักเพลงพี่สักเพลง ว่าละได้ ก็เลยร้องไปแล้วแล้วตลกมากคือน้องข้างๆอ่ะที่เป็นวงวงดนตรีอ่ะเล่นไก่พี่เล่นไก่ ผมเล่นแต่หมอลำพี่ ขอเธอเพื่อนรักหันหลังมาดีๆ ท่านี้ก็ดีเหมือนกัน ดีครับ
ขึ้นชื่อว่าความรักยากเกินที่จะเข้าใจ รักให้ตายเท่าไร สุดท้ายก็ยังเป็นฉันที่ผิดหวัง พยายามทุ่มเทเท่าไร ยิ่งเจ็บช้ำซ้ำเหมือนเดิม คิดว่าเธอคนนี้จะเป็นคนที่ใช่ แล้วพอตอนสุดท้าย คือฉันที่มันไม่ใช่อยู่เสมอ เป็นอีกที่ที่ใจของฉันต้องพบเจอ กับความเสียใจ เอาไงกับฉันนะความเจ็บ เป็นอะไรทำไมถึงรักฉันซะเหลือเกิน อย่าขอว่าพอเธอได้ไหม การมีเพื่อนรักเป็นความเจ็บไม่ทำให้ฉันภูมิใจ ขอเธอเพื่อนรักหันหลังไปไกลๆให้พ้นหน้ากันสักที
สวัสดี Billboard Thailand คุณกำลังอยู่กับพวกเรา Instinct ในรายการ
MeChat ตามครับ
ปอครับ
พูดคุยกันถึงเพลงที่วันนี้เอามาฝากกันนิดนึงนะคะ
ครับ
เป็นเพลงล่าสุดเลยของ Instinct ชื่อเพลงว่า
เพื่อน
เพื่อนรักครับ
รักครับ
เพลงนี้เนื้อหาเรื่องราวมีไอเดียยังไงในการแต่งคะ
เนื้อหาเพลงนี้ก็พูดถึงเรื่องของคนที่ชอบผิดหวังคงไม่ชอบหรอกแต่ว่า <laughs> เป็นคนที่ผิดหวังความรักอยู่เรื่อยๆอะไรเงี้ยจนบางครั้งก็เหมือนกับว่าความความเจ็บปวดอะทำไมมันอยู่กับเราตลอดเวลาอะไรเงี้ยมันเชิงเชิงประชดหน่อยครับก็จะมองว่าแบบความเจ็บปวดแล้วมีความเจ็บปวดเหมือนมีเหมือนมีความเจ็บปวดเป็นเพื่อนรักที่มันอยู่กับเราตลอดเวลาเหมือนพูดกับสิ่งที่ไม่มีตัวตนอะอะไรเงี้ยก็แบบว่าเออมันเป็นเพื่อน รักกูเหลือเกินวะอะไรเงี้ยแบบเมื่อไหร่จะไปจากชีวิตฉันสักทีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เพลงนี้มีความเป็น Instinct ชัดเจนยังไงบ้าง
ชัดเจนตรงที่ว่ามันมีแค่เราสองคนครับ <laughs> ก็คือในเรื่องของเอาพูดถึง part ดนตรีแล้วกันเนาะ
ค่ะ
ดนตรีมันค่อนข้างจะ simple มากครับ เรียบง่ายมาก จะไม่มีอะไรซับซ้อนเลยครับ เพลงนี้จะเป็น ballad ร็อกแบบตั้งใจทำให้เป็นแบบมีเปียโนขึ้น แล้วก็เปียโนก็จะไปตลอดทั้งเพลง แล้วก็ด้วยจังหวะที่หนักแน่นเลยครับ ด้วยด้วยเมโลดี้ด้วยที่ดีไซน์มาให้ปาล์มได้ร้องแบบเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วในส่วนของการทำงานนอกจากพี่สองคนก็ยังมีอีกหนึ่งท่านที่แบบมาช่วยในเรื่องของเนื้อแต่ง
ใช่ครับ
ครับ
เพลง
ใช่ครับ เพลงนี้ได้พี่กบครับ
พี่กบ
พี่กบ Big Ass
กบบิ๊กแอสนะ
นะครับมาช่วย
ช่วยเพราะว่าพูดตรงเรามีคอนเซปต์ให้เพื่อนรักอะไรอย่างเงี้ยมีแล้วแหละแต่ว่าเพลงนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยเข้าทางผมเท่าไหร่คือเราคิดคอนเซปต์เองแหละแต่เราแต่งแบบมันยังไม่ถูกใจอะไรเงี้ย
เพราะ อืม
แล้วก็เลยบางทีเราอาจจะต้องให้คนอื่นทำบ้างเพราะปกติจะแต่ง เป็น main หลักก่อนอะไรเงี้ยแต่หลังๆมาก็ลองลองแจกงานดูดีกว่าอะไรเงี้ยก็เลยไปขอพี่กบว่าพี่ครับลอง มีคอนเซปต์ให้พี่ลองแต่งให้หน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยซึ่งพี่กบไม่เคยแต่งเพลงให้พวกเรามาตั้งแต่โอ้ยี่สิบยี่ยี่สิบกว่าปีแล้วที่คือไม่ได้ร้องไม่ได้ร้องเพลงที่พี่กบแต่งมาเลยพี่กบแต่งประมาณสามชั่วโมงโทรมาบอกเนี่ยโทรมาตอนเที่ยงบอกว่าเอ้ยเพลงเอ้ยได้แล้วนะเพิ่งเสร็จเมื่อกี้แต่งเมื่อเมื่อจริงเหรอพี่
ยี่สิบปีแล้ว
<laughs> ได้เร็วมากครับ
ฝากเพลงนี้จะไปฟังเวอร์ชั่นเต็มๆได้ที่ไหนยังไงบ้าง
ก็ YouTube นะครับ ช่อง Genie Rock ครับผม ก็เข้าไป search ดูนะครับ เพลงเพื่อนรักครับ มีตามแพลตฟอร์มทั่วไปเลยครับ
ตามอ๋อแล้วก็ตาม คอนเสิร์ตนะ
มีหมดครับ Apple Music Spotify
Search Google รูปภาพแล้วเจออะไรบ้าง เป็นแบบ Instinct ยุคไหนสมัยไหนกันบ้าง
โอ้ยมียุคใหม่แล้ว อันนี้ ผมไม่อยากพูดถึงครับ ไม่หล่อครับ
พี่ปามชอบตัวเองลุคไหน
มีช่วงหนึ่งไว้เคราอยู่อ่ะก็ก็ชอบอะครับแต่ตอนนี้ไว้เคราไม่ได้แล้วเพราะเครามันขาวตอนแรกจะเป็นคนจะชอบบอกว่าเหมือนแบบใส่แว่นแล้วจะเหมือนโทนี่สปาร์คอะไรเงี้ยอ่า
โทนี่สตาร์ค
แต่ที่เราโกนเคราแล้วเราก็เป็นสายโอปป้า
อ่ะ
โอปป้า
เป็นโอป้า โอป้าปลอม
ส่วนพี่ปอพี่ปอจะไว้ผมยาวมาตลอด
มีสั้นนะมีสั้นครับ
บางช่วงพอปอก็สั้นครับ
ใช่ใช่ใช่มีสั้นมีดัดผมทำสีอะไรอย่างเงี้ยครับ
เปิดใจ Instinct วงร็อกที่เน้นทำเพลงดี แต่ไม่คาดหวังความดัง
ใครบอกไม่คาดหวังวะ โอ้นี่แหละตัวคาดหวังเลย ความดังเนี่ย
แล้ว อ่าน
กู
เจ
ไม่แล้วอ่านแวบๆนึกว่าวงล็อกที่เน้นทำดีนะ
กู
ไม่ไม่ใช่เราแล้ว เน้นชั่วเลย
กูนี่แหละเน้นความดังเลยเราบอกให้
เขาบอกว่าเราเป็นวงร็อกที่มีจุดเด่นจากการใช้เปียโนมาเป็นส่วนหนึ่งของเพลง
อ่ะฮะ
อ่าฮะ
จริงๆไอเดียนี้เกิดมาได้ยังไง
มัน
คือมันเริ่มจากตอนนั้นอะตอนที่ทำวงเก่าแล้วก็แยกกันใช่ไหมครับมันก็เหลือสองคนนะคิดว่าเฮ้ยจะทำยังไงดีเพราะว่าเราเล่นเปียโนเล่นคีย์บอร์ดแต่ว่าโดยพื้นฐานก็ยังอยากทำเพลงร็อกอยู่
อืม
ว่ามันก็เป็นเป็นตัวเองนะด้วยวิธีการร้องวิธีการเล่นก็ช่างมันแล้วกันไม่รู้อะเราไม่มีสมาชิกก็เลยทำไปก่อน
อืม
เพราะว่าอย่างผมเป็นคนแบบทำดนตรีอยู่แล้ว ก็เลย arrange เพลงไปแล้วก็ใช้เปียโนเนี้ยความเป็นตัวเราเนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่ คือจริงๆอ่ะไม่ใช่มือเปียโนโดยกำเนิด
อืม
แต่เป็นคนที่ใช้พวกคีย์บอร์ดเปียโนในการแต่งเพลงในการทำงานเพลงแล้วมันก็เหมือนโดนจับเล่นไปโดยปริยายก็เลยคิดว่าเอาไอ้เสียงเปียโนนี่แหละมามาทำให้มันมีอะไรในเพลงเพราะว่าในยุคนั้นที่เราเริ่มทำวงแรกๆอ่ะ วงที่มีคีย์บอร์ดน้อยมากครับแทบแทบไม่มีเลยครับ
อืม
น้อยมากๆ
ส่วนอีกอย่างหนึ่งที่ชัดเจนในความเป็น Instinct คือเสียงร้องของพี่ปาล์ม
อ่า
อ่าพี่ปาล์มแบบดึงเอกลักษณ์หรือจุดเด่นตัวเองตรงนี้ออกมาให้เป็น Instinct ได้ยังไง
อ๋อ Instinct ง่ายๆเลยต้องแหกปาก เพลงเพลงเพลงต้องเป็นแหกปากแล้วก็ร้องยากๆคือคือเป็นเป็นโรคจิตหน่อย
อืม
ร้องยากใช่ร้องยาก
คือตั้งใจตั้งใจให้ร้องตามยากแม้กระทั่งตัวเองก็ร้องยาก
วาง วางยาตัวเอง
เป็นเพลงชอบวางยาตัวเอง
วางยาตัวเองมันไม่มีอะไรหรอก
ผมไม่ค่อยชอบให้ใครร้องเพลงผมเลยง่ายๆเท่อะ
นี่ โอ้ ไม่หรอกผมว่ามันอย่างนี้ด้วยด้วยวิธีการแต่งเพลงด้วย
อืม
มันเป็นด้วยความที่เราทำกันเองด้วย
ใช่
เมโลดี้อ่ะมันจะเป็นลายเซ็นตัวเองมันจะรู้ว่าเฮ้ยเราจะไปโน้ตนี้นะเราจะสำเนียงแบบนี้นะเพราะฉะนั้นมันจะมันจะทำให้เกิดสไตล์ของตัวเอง
จิตรกรในร่างทรงนักร้องเพลงร็อกปาล์ม Instinct
ร่างทรง
ร่างทรงเลยเหรอครับเราจบ
ไหนวะ
art มาเราก็เกิดมาก็ชอบแล้วครับก็วาดรูปแล้วก็จบ painting ที่มสวประสานมิตรมาแล้วก็ร้องเพลงเนี่ยมาทีหลังเรา
ซึ่งจริงๆก็ทำงานศิลปะควบคู่กับงานเพลงมาตลอด
ใช่ ทำมาตลอดครับ
ส่วนพี่ปอจริงๆมีอีกหนึ่งอย่างที่ตอนนี้ปิดไปแล้ว คือร้านกาแฟ
นี่อัปเดตมากเลยเนี่ย เพิ่งคิดจะปิดเมื่อวานนี้เลยนะเนี่ย
อ๋อ บอกมาว่ารอจนรอจะไปร้านพี่ปอจนร้านปิดแล้ว
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยหาหาจังหวะเหมาะๆแล้วค่อยค่อยเปิดครับเพราะว่าคืออย่างนี้เวลาทำร้านกาแฟเนี่ยมันไม่ได้ง่ายอย่างนั้นเพราะเราเป็นคนกินมาก่อนเนาะสนุกกับการกินแต่นี้พอมาเปิดร้านแล้วปุ๊บเนี่ยเราไม่ได้คิดถึงเรื่องธุรกิจเลยไม่ได้คิดอะไรใดๆเลยเราก็ทำแล้วก็พอวันหนึ่งปุ๊บโอเคมันมันโอเคนะมันไปได้ดีนะแต่ว่าพอมันประสบปัญหาเรื่องแบบ location เนาะด้วยเรื่องแล้วก็เรื่องของการบริหารจัดการของเราด้วยเพราะว่าอาชีพหลักอะหน้าที่หลักอะคือเล่นดนตรีอยู่ดีแล้วพอเวลาอย่างมีช่วงทำเพลงอย่างเงี้ยช่วงทำเพลงหรือช่วงคอนเสิร์ตหรือช่วงอะไรที่ต้องคิดเพลงอะคือมันไม่สามารถแบ่งร่างได้
รถแห่อันนั้นคือไปที่ไหนยังไงคะ
ขับรถแห่ไป
เราเหตุการณ์ให้ฟัง
คืองี้มันมีวันนั้นต้องมาเล่นคอนเสิร์ตที่ลำพูน ของบริษัทแบบใหญ่มาก
คิดแล้วก็เหนื่อยชิบหายเลยนะ
ทีแล้วก็เหนื่อย คือก่อนไปลำพูนเนี่ยวันก่อนนั้นนะอยู่อุบล
ค่ะ
แล้วต้องขึ้นเครื่องจากอุบลอ่ะคืออุบลเนี่ยงานงานด่วน ก่อนนั้นนะอยู่กรุงเทพแล้วประมาณ สามสี่ ทุ่มแล้วเขาให้ไปอุบลด่วนเพราะว่ามีต้องไปแทน ไปแทนศิลปินวงหนึ่งเขาป่วย
อ่า
แล้วก็จองเครื่องไปเดี๋ยวนั้นเลยแล้วก็ไปอุบลแล้วก็รีบกลับเสร็จปุ๊บก็เช้าของอุบลวันนั้นก็ ขึ้นเครื่องมาลงกรุงเทพแล้วก็ขึ้นเครื่องไปเชียงใหม่ต่อแล้วก็นั่งรถไปลำพูนแล้วฝนตก ก็เลยไม่ได้จัด <laughs> แต่ว่า
เอาตกลงไปฟรี
คือเหนื่อยมากอะ ไปไปฟรี
ไปฟรีแต่ว่าก็ไม่ฟรีไม่ฟรีไม่ฟรี
คือคือไม่ได้ไปฟรีอย่างนั้นแต่หมายถึงว่าเราไปอะเราก็อยากเล่น
ไปแล้วก็ไม่เออ
อ่าแต่เราเล่นไม่ได้
คือคือเราอยากเล่นเราอยากเล่น
ทีนี้ เผอิญว่าในงานเนี่ยเวทีใหญ่เขาเล่นไม่ได้แต่เขามีรถแห่มาด้วยเหมือนเป็นแบบมินิเวทีเล็กๆอะไรเงี้ยเขาก็เลยอยากให้ศิลปินเนี่ยขึ้นไปแบบไปพูดกับแฟนเพลงหน่อยว่าแบบเออขอโทษนะครับมาเล่นไม่ได้นู่นนี่นั่นอย่างเงี้ย ก่อนหน้านั้นเป็นวงอะไรสักวงหนึ่งอ่ะแล้วก็เราขึ้นไปไปพูด ก็ขออภัยนะครับลงมาไม่ได้ฝนมันตกนะครับนู่นนี่นั่นเออแบบ เอาสักเพลงพี่สักเพลง ว่าละได้ <laughs> ก็เลยร้องไปแล้วแล้วตลกมากคือน้องข้างๆอ่ะที่เป็นวงวงดนตรีอ่ะเล่นไก่พี่เล่นไก่ ผมเล่นแต่หมอลำพี่
เฮ้ยแต่เขาเล่นออกมาดีนะ
แต่ให้เปิดให้เปิดก่อนแล้วก็จะเปิดก่อนแล้วก็เล่นเล่น
เขาเล่นออกมาดีนะ เออเขาเล่นออกมาดีนะเปิดโลกเลยเดี๋ยวจะเป็นปาล์มรถแห่
ใช่ เฮ้ยปรับรถแห่
พอเราบอกว่า เฮ้ยเราซื้อรถแห่มันทำบ้างไหมบอกรู้ไหมรถแห่คันเท่าไหร่
ยูทูบกันค่ะเพลงล่าสุดของเราเพื่อนรัก
ครับ ครับเขายอดไปถึงไหนแล้วเนี่ย
อ่า
โอ้ไม่อยากดูเลย
ไม่อยากดูเลยอ่ะ
ไม่อยากรู้นี่เห็นไหมเนี่ยไม่ตั้งแต่ปล่อยเพลงนี่คือไม่ได้ตามเลยนะครับ
<laughs> เนี่ยเป็น ไม่ตาม
เนี่ยเพิ่งดูวันเนี้ย
เป็นเมื่อก่อนจะแบบถึงไหนแล้ววะถึงไหนแล้วอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้แบบอ๋อสี่แสนแล้วสี่แสนแล้ว
นี่นี่นี่ สี่แสน
ลองอ่านคอมเมนต์ไหมคะแฟนๆ feedback ยังไง
ชอบเสียงพี่ปามากเลยค่ะให้ทอดอารมณ์ได้สุดยอดค่ะ ไม่อยากมีเรื่องความเจ็บปวดติดตามทุกเพลงนะคะขอบคุณนะครับ
เพลงใหม่มาแล้วยังเป็น Instinct ที่ชอบเหมือนเคยเสียงพี่ปาไม่ยังเพราะเหมือนเดิมเลยดีใจที่ยังร้องเพลงนะคะเป็นแฟนเพลงที่รอคอยคอนเสิร์ตพี่มาตลอดเลยค่ะมีโอกาสใกล้ๆนี้บ้างไหมคะ
ฮะ ไปร้านเหล้าได้ยินเพลงนี้ไม่รู้ว่าเพลงอะไรแต่มั่นใจว่าสิอ๋อเปิดร้านเหล้าแล้วเหรอ
แต่มั่นใจแล้วว่าเสียงพี่ปาล์มแล้วกลับบ้านมาหาฟังต่อ ก็น่าจะเป็น
อ๋อเหรอ
น่าจะเป็นร้านน่าจะเป็นร้านเพื่อนเพื่อนคุณหรือเปล่า
อ๋อเหรอ ร้านไหน ร้านแถวบ้านกูเปล่า
เออถ้าความเจ็บเป็นเพื่อนรักเราเพลงของพี่พี่ Instinct ก็เป็นเพื่อนรักเช่นกัน
นี่
นี่
อะไรนะ ไอ โอ หรือเปล่า
ไอโอไอโอ
ไอ โอ ป่ะเนี่ย
เราจ้างมา
เออมึงเป็น ไอ โอ หรือเปล่าขอเพื่อนรักหันหลังมาดีๆท่านี้ก็ดีเหมือนกัน ดีครับ ดีครับ ก็ฝากเพลงเพื่อนรักนะครับผมได้ทุกแพลตฟอร์มนะครับผม YouTube แล้วก็ Apple Music
อินเอ่อไม่ใช่จะบอก Instagram
Instagram ก็อ่ะ Instagram ก็มีอ่ะมีมีมีหมายถึงว่า
ไม่ใช่ อ่า Spotify
Spotify
นั่นแหละครับคุณ
ทุกอย่างที่เป็นเพลงนะครับ
อ่าครับ
แล้วก็ตามร้านเหล้า
ตามร้านเรา
ตามร้านเหล้าทั่วไป
ครับ
อ่ะปีนี้จะมีสามซิงเกิลนะครับ
สามซิงเกิลครับปล่อยไปแล้วหนึ่ง
ปล่อยไปแล้วหนึ่งยังสอง
อีกอันที่สองนี่กำลังมาเดี๋ยวติดๆเลยตามมาติดๆเลยเพราะว่าเราบอกใบ้นิดนึงถ่าย
จะมาติดติดกัน
เอ็ม วี เสร็จเรียบร้อยแล้วนี
นี่่